สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมามาเที่ยวห้าง มาเที่ยวเชียงใหม่เซ็นทรัลเชียงใหม่นะจ๊ะ นี่ มื้อเช้าเรามากินอะไรคะ
เค แอล
ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดอ๋อไม่ใช่สปอนเซอร์
ไก่ทอดไก่ทอด โอ้ เอาใหม่ดิ
ไก่ทอดสีแดง
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะมีกินไก่ทอดนะคะทุกคน
ตามมาแพงมากค่ะวันนี้
นี่
ไม่เห็นเขาเลย
เห็นหรือยัง
ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากร้าน เค เอฟ ซี แล้ว มันมีร้านอันนี้ด้วยทุกคนแบบว่าเซ็นทรัลอะไรนะ พัฒนา food fest food อะไรไม่รู้ on TikTok นะคะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเพราะโง่มากนะคะ ทุกคนอยากให้เราลงไปดูนะคะ กดหนึ่งนะคะ ถ้าไม่อยากให้ลงก็กดสองนะคะ
สรุปกด
อ่ะกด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 กันมา โอเค เพื่อนไม่อยากให้เราไปสายตังค์นะคะ ทุกคนก็เสียใจด้วยนะคะ เราก็ไม่ได้ไป ถึงไหมล่ะคะ
ถึงแล้วค่ะทุกคน
เรากำลังจะไปชั้น
ชั้นไหนต่อ
ชั้นนี้คือชั้นอะไร
ชั้นสามปะ
ชั้นสอง
อ๋อชั้นสอง
ชั้นสองใช่
ชั้นชั้นสองค่ะ
เราจะไปหามุมถ่ายรูปกันนะคะทุกคน
สวัสดีเจ้าทุกคนเราจะมาอู้เหนือกันนะเจ้า
วันนี้เราก็จะมาอู้เหนือกันนะเจ้าแล้วก็เราจะคล้องช่องของไม้นะเจ้าทุกคน
แมนเจ้า ระหว่างรอว่าเขาจะไปถ่ายรูปที่ไหนกัน เออ
เราวันนี้เราอู้อย่างกันดี
เดี๋ยวนะเขาเขาต้องติดไปเรื่อยๆก่อนถึงจะหู
ทีมก็จะเข้าร้าน
หรือ
อันนี้ดิกติ๊กน่ะ
เออ
ก็เข้ามาดู
ฟิล์มก็อยากจะเข้าติ๊กติ๊กเนี่ย
แล้วเราก็ต้องเข้ามาดูนะเพื่อนๆคือเราอุตส่าห์มาถึงแล้วเราก็ดูให้ครบทุกร้านเลย
นี่เราจะมาเราจะมาพ่อพ่อเคสโทรศัพท์
ถึงแม้เราจะไม่มีตังค์ พอพอแค่โทรศัพท์
พ่อพ่อ
พอ
พ่อเคสโทรศัพท์
เออ
ไม่เอาดีกว่าแพงแพงแพงเราไม่มีมันนี่นะคะ
แมน เอ้ย เราจะไปหา ตีถ่ายรูปกันเนอะ
ใช่
มา
จ่าย
ไป
จ่ายแล้วเจ้า
ไปกันไปกันไปกัน
แม่นแล้วแม่นแล้ว แม่นแล้ว
เออไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว ทุกคนเขาเจอคนพอแค่โทรศัพท์นะเจ้า ดูนี่ดูนี่ดูนี่
มันสวยมาก
อะไรนะอย่างก็อย่างก็
มันสวยนี่
อ๋อมันสวยน
งามงามขนาด
งามี่ขนาด นี่นะคะ เราเดินได้ไม่นานนะคะ เพื่อนเราก็ซื้ออีกแล้ว ดูดิ ฐานตั้งเก่งมาก
เก่งมากค่ะ
สองคนนี้ซื้อ
ใช้ตังเก่งใช้ตังเก่ง
สองคนนี้ซื้ออะไรยัง
ไม่ซื้ออะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยค่ะนอกจากกิน
เออ จริง เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกิน Dairy Queen
ทุกคนเพื่อนกินอีกแล้วดูดิ เอออร่อยไหม
อร่อยมาก
ไอติมอะไรอ่ะ
มิ้นท์ช็อกค่ะ
มินชอบเหรอ อีกคนอ่ะอีกคนที่กินอะไร
ช็อกช็อกโกแลตไอศครีมค่ะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
ลำก่อนลำก่อน
นำขนาด
เออแน่ลำก่อนลำก่อน
มิ้นท์ช็อกกลิ่นมิ้นท์อ่อนมาก
ลำก่อน
อืม ไม่ค่อยลำเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าต้องกินของ ของของร้านสีแดงนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
ของร้านสีฟ้า ของร้านสีฟ้ามันไม่ไม่เข้มข้นนะคะ
โอเค โอเค ไปละ ทุกคนดูเขาปล่อยให้เดินคนเดียวดิ เฮ้ย ดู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 เดินกันสามคน นะ ดูเจอกันสามคน
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมาที่โรงหนังนะคะ เป็นโรงหนังอะไรคะ เมเจอร์เหรอ
เออโรงหนังอะไรไม่รู้ค่ะ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่เมเจอร์เหรอ
ฟิล์มนี้โรงหนังเมเจอร์หรือว่าอะไร
เมเจอร์อ๋อนี่คือโรงหนังเมเจอร์นะคะ มา น้องเนย พูดอะไรหน่อย
อะไรคะ
พูดอะไรหน่อยดี
ว่าอะไรเจ้า
เหงา
เหงา
งอมงอม
เหงางอม
งงง
งอมงอม
งอม งอม
งอม
โอเค ไม่ มา <laughs> อุ้ย อุ้ย มีหนังอะไรบ้างคะ
ถ่ายทางนู้นค่ะ
ทางนู้นเหรอ ไม่เห็นค่ะ
โอเค
นี่ นี่ มีเยอะเลย
เปิดมาก
อยากดูอะไร
อยากดูหนังผีอ่ะ
อุ้ย
ไม่มีอ่ะ
เรื่องไม่ใช่เรื่องนี้
เคยยัง
ตอนนี้นะคะ เรากำลังมาดู
กำลังกำลังมา
<laughs> กำลังมาดูคอมพิวเตอร์นะคะ ใครมีสปอนเซอร์สามารถส่งมาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้เรากำลังเป็นนักศึกษาที่ไม่มีทุนการศึกษานะคะทุกคน
ใช่ค่ะต้องการทุนมากนะ โอเค ล้าไม่ไหว เหนื่อยไม่ไหวนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
Unsubscribe
เอ้า กด
และกดติดตาม
ไม่ใช่
กระดิ่งด้วยดิ เอ้าตกลงจะกดเลย กด
กดตัวทุกอย่างเลยค่ะ
โอเค วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะไปเจอที่ไหนนะคะ อย่าลืมฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย